There's the boss.
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Project Zomboid นะครับผม หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ เดินเปิดแมปบริเวณบ้านเนาะ ก็ มีบ้านหลังนึงที่เรายังค้นไม่หมดก็คือหลังนี้เรามีไฟฉายก่อน เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีไฟฉายเนี่ยเราลงไปเนี่ยอันตรายมาก มันค่อนข้างมืดนะ ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างมืดมากๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ครับ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ generator หรือเปล่านะ แย่ละแค่ไม่กี่วันผมก็ลืมแล้วว่าตำแหน่งที่ผมต้องไปมีอะไรบ้างนะให้ตายเหอะโอเคแต่ที่จำได้หลักๆก็คือมันมีโจรอยู่ตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมว่าผมอาจจะต้องไป ไดบ้านโจรฮะเพื่อที่ผมจะ ไปเอาของ ที่บ้านโจรเผื่อมันมีแบบของดีครับ แต่ผมไม่รู้ว่าพวกโจรมันจะมีปืนหรือเปล่านี่ดิ เฮ้ย ไอเราก็ไม่อยากยิงปืนซะด้วยดิแต่ตอนนี้ฝนตกอ่ะผมไม่ค่อยอยากไปไหนเลยเวลาฝนตกเนี่ยเป็นอะไรที่ผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่เลยนะฝนหยุดตกแล้วครับ แต่ผมยังไปไหนไม่ได้นะเพราะว่าผมมีอาการง่วงแล้วก็มีอาการหิวสักหน่อย แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วจังหวะนี้ฝนหยุดตกแล้วผมว่าควรทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับเพื่อที่จะทำให้เราไม่ได้มีอาหารสำรองครับ หน้านี้มันไม่ถ้าหน้าฝนอันนี้มันไม่น่าจะดีสักเท่าไหร่ละมั้ง เราลองปลูกเป็น เบคอนแล้วกันเอ้ย เบคอนว่ะบรอกโคลี่โอ้โหให้ตายเหอะ <laughs> มาเดี๋ยวเราเริ่มทำการปลูกบรอกโคลี่เลยไหนๆช่วงนี้ฝนมันตกครับ เราก็ใช้น้ำฝนนี่แหละในการรดน้ำต้นไม้แทนเรา <laughs> ไม่ใช่ว่าเราวางหว่านเมล็ดไปปุ๊บแล้วมันไม่ตกนะ <laughs> แมง ไม่ฮาเลยนะ ลำบากอีก เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะ ผมว่าผมมีไอ้เสียมอยู่นะนี่ไงเราใช้บริเวณนี้ให้เป็นประโยชน์ดีกว่า ไหนๆก็เป็นดินละ ขุดเพื่อปลูก อ่ะ เฮ้ยฝนตกพอดีเลยเว้ย บางทีเสียงลมมันก็เหมือนเสียงซอมบี้มัน มาค้างใกล้ๆนะไม่ค่อยชอบเลย บุกเอาไว้ครับ หวังว่าจะไม่มีอะไรไปกวนมันนะ <laughs> อาหารหลักของเราเลย ปลูกเอาไว้ก่อนบรอกโคลี่ครับเฮ้ยโอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไว้เจอกันตอนเช้าดีกว่าครับระหว่างนี้ผมขอ นอนก่อนไม่ไหวแล้วตาปือมาก ตี 5:50 น.ครับ ถือว่าเป็นเวลาตื่นที่เยี่ยมยอดมากแต่ฝนก็ยังตกอยู่นะ ไม่ชอบเลยแฮะ ผมจะต้อง กินก่อนกองทัพต้องเดินด้วยเท้าครับผมไม่เชื่อว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องโอ้โหแล้วฝนตกแรงซะด้วยดิ อะช่างมันครับ มุ่งหน้าไปสู่บ้านโจรกัน ถึงทางแยกแล้ว เฮ้ยแต่จริงๆนะผมแวะ ไปแล่เนื้อหมูหน่อยก็ได้นะ ไหนๆก็มาละเดี๋ยวลืมครับ เผื่อบ้านโจรไม่มีอะไร มีการค้างเป็นจังหวะนะ <laughs> แม่ ให้ตายเหอะ มา แล่เลยหวังว่าเนื้อหมูจะไม่เน่านะ เรียบร้อยเดี๋ยวจะกระดูกละ อุ้ยหนัก เฮ้ย ถามจริง ไม่เน่าว่ะเออใช่มันไม่เน่า แต่ จะเก็บยังไงวะเนี่ยไม่มีไฟฟ้าลืมไปเลยลืมคิดเรื่องนี้ไปเลย ไม่ใช่ไม่มีไฟฟ้านะหมายถึงว่าไม่มีตู้เย็นเนี่ยโอ้ยนอ ทำได้แค่อย่างเดียวคือกินไปเลยครับจะเหมือนสัญลักษณ์ไม่ขึ้นแล้วแฮะ หรือพวกมันไม่อยู่กันแล้วนะ เฮ้ย ผมว่าชัวร์ครับเหมือนพวกมันจะถูก โจมตีจากพวกซอมบี้นะ ทำไมอันนี้มาห้อยตรงนี้วะนะ <laughs> ใช่ไหม โอเค เราเช็ค ก่อนดีกว่า แต่ทำอะไรผีผามครับ เดี๋ยวซวย ถุงมือกับชุดเอี้ยมว่ะขัดตาว่ะอันเนี้ย ใครมันเอามาไว้วะเนี่ย โอ้โหชัดเลยครับ มันโดนซอมบี้ครับ ไดบ้านเรียบร้อยเลยไม่เปลืองแรงว่ะถ้างี้ เราแค่จัดการซอมบี้อย่างเดียวครับนั่นไงใช่ด้วยครับ ไม่มีกระสุนปืน มีอาหารโอ้โหเยี่ยมมีไฟฉายให้ด้วย เดี๋ยวเราจะไม่เปลืองแรงกับซอมบี้พวกนี้ มามือข้ามมา <laughs> แค่นี้แหละเรียบร้อยพวกนี้ มีน้ำครับ มีเดินป่ายาอาหาร ถ่านไฟฉาย โอ้มีเนื้ออบแห้งว่ะ ขอบคุณ ข้างในเละเลยแฮะ <laughs> โอ้พวกมันก็อยู่กันเยอะนี่หว่า มีเครื่องปั่นไฟด้วย เฮ้ยเครื่องปั่นไฟทำงานเหรอ เฮ้ย อ้าวมีโจรที่กลายเป็นซอมบี้หนึ่งคนครับ มาเลย เวสเลอร์ด้วย อย่าให้จับตัวเราได้เด็ดขาด ทุบให้เฮ้ยขอแล้วกันนะอันนี้คืออะไรวะเนี่ย สมกับเป็นโจรดิ เหม็นเว้ยไม่คิดจะพกกระเป๋ากันเลยเหรอวะ เยี่ยมมีซองปืนครับซอมบี้อยู่ด้านในนะ ไม่แปลกใจไม่แปลกใจ ทำไมมันถึงโดนซอมบี้ไดครับ แม่งเปิด generator ครับมีห้องใต้ดินด้วยว่ะ โอเค เฮ้ย อะไร เอ๊ะ โอ้โหเพียบเลยให้ตายเหอะ ออกมาดิ ตายหนึ่ง มึงทำอะไรมึงเชื่อมออกเหรอแม่งอยู่ข้างในครับ โอ้ย แม่งเอ้ย reload ก่อน เดี๋ยวเข้า ซอมบี้ก็มา นี่แหละที่ผมไม่อยากยิงปืนครับจะพาหายนะมาหาเราแน่ๆเลย หรือว่าผมกลัวเกินไปนะ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นมันวิ่งออกมาตัวหนึ่งนะ เฮ้ย อุ้ย เวรเลย โถ่ย แม่งล็อกหลอกใส่ โถ่ยมีแต่แอลกอฮอล์ว่ะโดนตรงไหนวะเนี่ยโอ้โหมือขวาตายเหอะ พวกแม่งมีกี่ตัววะเนี่ย โหโดนตรงไหนไม่โดนเลยนะโดนตรงมือ มันอยู่กันกี่ตัววะเนี่ย โอ้โห แม่งไม่ยอมให้มองข้างในเลยว่ะ เฮ้ย เวยเนย โอเค แอลกอฮอล์ โอ้ยซอมบี้ เหลืออีกไหมเนี่ย เจ็บตัวจนได้เลยผม กระสุน9นัด ถ้าทางไม่ดีออกมาทันที อีกตัวหนึ่งข้างในครับ2ตัว ตายหนึ่ง เป็ดเอ้ย ปืนแจม โอเค loading เลย ไปไหนแล้ววะ มันจะหนีไปไหนได้ ฮะ ซอมบี้ก็ค่อยๆมาทีละตัว2ตัวเว้ย เรียบร้อย เฮ้ยหนักกระติ๊กเหรอ <laughs> แย่ละอีกตัวนึงผมไม่เห็นว่ะอีกตัวนึงไปไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย แม่งเอ้ยบ้านโจรแค่บ้านเดียวมันเข้ายากมาก ผมพลาดท่าโดนหัวไปทีนึงด้วยนะ โอ้เจ็บมือ ถือปืนไว้เลย เสียงปืนตกใจหมดเลย ไม่สิ โจรยิงเหรอ แสดงว่าไอ้นั่นมีปืนครับ แต่ว่าตอนที่มันวิ่งมาผมก็ไม่เห็นมันมีปืนนะ ไอ้เวรนั่นหายไปไหน โอเคถือว่าเคลียร์ครับ นี่ไงผมว่าแล้วอาหารต้องมี แล้วมันมีจริงๆด้วย แต่ซอมบี้มันเยอะว่ะ ผมอาจจะต้อง หยุดไอ้เครื่อง generator ก่อนนะ เฮ้ย นั่นไงเวรเอ้ย เต็มเลยครับซอมบี้ตอนนี้ เฮ้ย เบสบอลพังอีก ยังพอเหลือให้ทุบได้อยู่ครับ ตายเหอะ เคลียร์โจรได้แต่ซอมบี้มาแฮะ ไม่ค่อย work เลย แม่งเอ้ย แม่งดันเผาพร้อมกันอีก ผมต้องปิดเครื่อง generator ก่อน ตายเดี๋ยววะ แต่โจรพวกนี้ไม่พกไอ้นี่ด้วยเหรอ กระเป๋าเนี่ย ไม่เท่าไหร่นี่หว่า ไม้แตกแต่กูใช้ตีนได้ <laughs> มาดิวะโอ้ย แม่งเอ้ยเพียบเลย ผมต้องปิด generator ให้ได้ครับ มา เดินช้าเหลือเกิน ไอเราก็ยิ่งรีบๆด้วย สับหัวแบะมันจะมีอีกเหรอ ชัวร์ เรียบร้อย มีกุญแจด้วยแฮะ เสื้อกันฝน เยี่ยมเลย ไม่ได้การแล้วว่ะ ซอมบี้มาเรื่อยๆเลยแฮะ ผมต้องถอยก่อนละ จะถอยในสภาพนี้ไม่น่าไหวแฮะ ผมข้ามมา เป็ดนี่ ไม่มีช้อยเลือกครับ แต่เสียงปืนนั้นอะ แม่งเอ้ยบูเทะ ใช่ไหม โอ้ไม่ดีแน่ เกือบประชิดตัวแฟรอล ทำไมกันนะ ซอมบี้มาทุกทิศทุกทางเลยแฮะ ผมต้องออกจากที่นี่ครับ ออกมาจากตรงนั้นก่อนครับ แม่งโคตรวุ่นวายเลยซอมบี้มาจากไหนไม่รู้นะ แล้วก็มีเสียงปืนด้วย เกือบเอาชีวิตตัวเองไปฝากไว้แล้วไหมล่ะ เอาละ กลับมาบ้านตัวเองละ โอ้ย แม่งเอ้ย ได้เนื้อมาแต่ เรายังไม่มีไฟฟ้าใช้ ผมลืมคิด เฮ้ย ไม่มีไฟฟ้ามันก็ทำอะไรไม่ได้นะ ตอนนี้แม้จะทำอาหารก็ยังทำอะไรไม่ได้เลยแต่ในบ้านโจรเมื่อกี้มันมีของเยอะมากเลยนะไม่ตายเหอะ เสียดายว่ะมาเป็นบอลนะ เอามาใช้ก่อน ได้มาจากพวกโจรครับก็ได้ปืนมา ปืนแม่งโคตรพร้อมเลยว่ะโจร อันตรายเป็นบ้าอันนี้เสื้อกันฝนไม่ได้เปียก แต่ที่ผมเปียกก็คือชุดด้านนอกนะ ชุดไหนเปียกวะขอบิดก่อน บิดชุดเกราะก่อน ให้ตายเหอะ กลับมาสวมเบเล่ดีกว่า รู้สึกอุ่นใจขึ้นเยอะโอ้ยไปตรงไหนไม่เป็นด้วยนะตรงมือเลย ให้ตายเหอะ จุดสำคัญซะด้วยฝนก็ไม่หยุดตกสักทีนะ ทำอะไรก็ลำบากเหลือเกิน เอาละตอนนี้ผมมีแผลอยู่แค่จุดเดียวครับอยู่แค่จุดเดียว ผมมีไฟฉายแล้วอะผมเอาไขควงไว้ในนี้แล้วกัน ตอนเนี้ย ไอ้เรื่องเนื้อหมูอะเราอย่าเพิ่งไปยุ่งดีกว่าช่างมัน เดี๋ยวไอ้ตรงเนี้ยเราค่อยหาโอกาสครับไปอีกรอบนึง ผมคิดว่ารอบนี้ซอมบี้น่าจะกรูกันอยู่ในเนี้ยค่อนข้างเยอะแล้ว จากงานง่ายๆกลายเป็นงานยากเฉยเลย ไหนๆก็ไหนๆละแต่ผมขอใช้เวลานี้ครับในการ อ่านหนังสือฮะแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอตอนเช้ากันเลยดีกว่าครับเผื่อฝนมันจะเบาลง <laughs> 10 โมงครับ ถือว่า เป็นเรื่องที่ดีที่ฝนไม่ตก เอาล่ะ ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะกลับไปที่นั่นอีก ดีไหมนะ <laughs> แม่ ติดอ่างเลยเดี๋ยวลองไปดู อาหารของเราดิเป็นไงบ้าง <laughs> ก็แง่แหละนะ มันก็คงยังไม่เติบโตเร็วๆนี้หรอก ชุ่มฉ่ำ บรอกโคลีชุ่มฉ่ำ อ่านบรอกโคลีเป็นเบคอน ผมเลยอย่างเชื่อตัวเองเลยให้ตายเหอะ อ่ะ เราพอได้อาหารมาจากพวกโจรอยู่นะ ผมว่าถ้าเรากลับไปตรงนั้นอีกรอบนึงก็ไม่ได้เสียหายอะไรหรอมั้งนะ เพราะมันมีอาหารอะเยอะมาก เยอะมากๆครับ พูดตรงๆเลย ซึ่งผมอยากได้ครับ อย่างน้อยเอามาตั้งหลักได้เลยอะ แล้วก็ปืนเราก็พร้อมแล้ว เมลีเราก็มี กลัวอะไรล่ะถูกปะ เอาละเว้ย มา เอาแผลก็หายแล้วด้วย จะเพิ่งคีนแล้วกันเก็บน้ำไว้ก่อน ไป เดี๋ยวเรากลับไปที่เดิมมันครับแต่ผมว่าเราต้องส่องพวกซอมบี้ก่อนนะ เพราะว่า ตอนที่เราหนีออกมาเนี่ยซอมบี้เพียบเลย นั่นไง เต็มเลยครับ นี่คือฝั่งฟาร์มนะ อะไรวะ การลอบเร้นเหรอ <laughs> โอเค โอ้โอ มีซอมบี้ด้านหน้าเหรอ ให้ชัวร์ว่าตัวเดียวนะ เรียบร้อย ตัวคาน ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ แต่ก็อย่าให้มันจับขาเราได้ก็พอ ตอนนี้สิ่งที่กังวลอ่ะคือกลัวซอมบี้วิ่งมากครับ ร้อย อาวุธที่ผมใช้อยู่เป็นขวานแล้วนะ เออดีเว้ยโอ้โอ ไอ้นี่อ่ะ แม่งน่ากลัวที่สุดละ ฉลาด มันสามารถไล่ล่าเราได้ครับ จะพูดว่าไงดีอ่ะมันต่างกับพวก แฟรอลหรืออะไรเงี้ยมันสามารถค้นหาตำแหน่งเราได้เออต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า โอ้โห โอ้โห เห็นไหม นี่มันกำลังเดินมาหาเราครับ โอ้โอ ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย ซอมบี้แข็งแฮะ เกิดอะไรขึ้นกับมันวะ นี่ไง ผมไม่น่าจะเข้าไปได้วะ กลายว่าซอมบี้มันยึดครองไปแล้วแฮะ แล้วก็เมื่อกี้ผมจะเห็นเป็นศพโจรตัวสุดท้ายครับ น่าจะถูกหลบซอมบี้ลุมทึงไปแล้วเอาเป็นว่า ช่างมันแล้วกัน ผมปล่อย ไม่เสี่ยงดีกว่าครับจำนวนซอมบี้ที่แออัดขนาดนั้นมันอาจจะฆ่าผมได้ง่ายๆเลยก็ได้นะ <laughs> ไม่เสี่ยงดีกว่าว่ะ แต่ ไว้โอกาสแล้วกัน ถ้ามีโอกาสเราจะกลับไปครับ แต่เดี๋ยวนะ ตรงนี้เรายังไม่ได้ค้นอีกหรอ อ๋อ น่าจะเป็นโรงรถ นั้นเราช่างมันก่อน <laughs> ช่างมัน เราไปที่อื่นดีกว่า ตรงนั้นไม่น่า work ละ ไม่เสี่ยงเป็นดีสุด แต่เป็นว่าเราจัดการภัยที่มันมาจากมนุษย์ด้วยกันได้ไป กลุ่มนึง อาจจะต้อง มาที่บ้านหลังนี้ครับ ไปดูห้องใต้ดินครับว่ามีอะไรหรือเปล่า เผื่ออาจจะมีของดีก็ได้ใครจะไปรู้ <laughs> มีซอมบี้แล้วนะ ได้ไฟฉายแล้วไป เราลงไปสำรวจห้องใต้ดินกัน อาจจะมีของดีเราอยู่ก็ได้นะ แต่การพกปืนเอาไว้ก็ดีที่สุดละ <laughs> อุ่นใจเหรอวะ โอ้โห โอ้ โอเค เป็นแค่ ห้องเฉยๆอะ เหมือนเป็นห้องแค่แบบลงมาแฮงเอาท์กันเฉยๆ ABC Manual คืออะไรวะ น่าจะเป็นแค่ให้อ่านเฉยๆ โอเค เคลียร์ครับ นึกว่าจะมีแบบ อะไรต้อนรับแบบมีอาวุธอะไรงี้ เปล่าเลย ไม่มีอะไรเลย ถือว่าคลีนครับบ้านหลังนี้ พูดจริงๆผมจะเอาเตาพวกนี้กลับบ้านมากเลยนะ เพราะว่าเตาพวกนี้มัน สามารถใช้ได้อะ เฮ้ย มันจะเจอถนนใหญ่แฮะ เราไปถนนใหญ่ดิ ถ้าจำไม่ผิดนะ จุดที่ผมอยู่เนี่ยถ้าออกไปเนี่ยน่าจะเจอปั๊มน้ำมันนะ น่าจะใช่ แล้วถ้าเกิดมันใช่ขึ้นมาแล้วก็ ซอมบี้เยอะแน่ๆเลยปั๊มน้ำมันเนี่ย ผมว่าชัดเลยผมว่าใช่แน่ๆ มีความกระตุกเป็นช่วงๆแฮะ แสดงว่าซอมบี้เยอะแน่ๆเลย พยายามมองไกลๆไว้ก่อนครับ ว่าใช่แน่ ใช่แน่ๆยังไงก็ต้องใช่ โดยชั่วโมงบินที่ผม มีเยอะมาก เอาล่ะ ไม่มีตัววิ่ง สบายใจได้ครับ เว้ยเลย ผมมีอาการเหนื่อยไวมากเลยอะ เรียบร้อย โอ้ย เฮ้ย โอเคไม่มีตัววิ่ง ตายเดี๋ยววะ เรียบร้อย โอ้โอโอ้โอโอ้โอ โอ้โอมีตัววิ่งไหมไม่มี แล้วก็จัดการแม่งเลย นี่แหละ เว้ยเฮ้ยพังจนได้ โอ้ แย่ละ ทางนั้นต้องใช้คอแล้วแหละ ถึงจะไม่ถนัด แต่ใช้ไปก่อน ไม่ใช่ว่าไม่ถนัดดิถึงจะไม่อยากใช้มันก็ตาม เพราะว่าค้อนน่ะ มันเอาไว้สร้างบ้านได้ ถ้าค้อนพังขึ้นมาแล้วก็ งานหยาบแน่ เรียบร้อย เฮ้ย <laughs> ตัวที่ไม่อยากเจอมากที่สุด ตัวกรีดครับ ผมไม่อยากเจอมันเลย เฮ้ย แม่งเลี่ยงไม่ได้ด้วยดิ เอาละ <laughs> ถอยก่อนดีกว่า มันมีตัวกรีดอะนี่ไงใช่ด้วย เดี๋ยวเราค่อยใช้วิธีลัดแม่น้ำมาก็ได้ถ้างั้น ถือว่าตรงนี้เรามาเคลียร์ในระดับหนึ่งละ ถอยกลับบ้านก่อน แต่การที่เราถอยบ่อยๆอย่างนี้มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อาหารเรามันล่อยหลอลงไปเรื่อยๆครับ แต่บ้านโจรอ่ะผมอยาก เคลียร์ซอมบี้มากเลย จริงๆนะ ผมอยากเคลียร์ซอมบี้มากๆ แต่แบบ ผมกลัวโดนมันล้อมครับ เพราะเท่าที่ดูซอมบี้มัน โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ด้วย มันเดินมาเรื่อยๆครับ เหมือนกับว่าตรงนั้นน่ะน่าจะเป็นเหมือน จุดที่ซอมบี้มารวมตัวกัน ดีไม่ดีห้องใต้ดินอาจจะมีอะไรดึงดูดพวกซอมบี้มาก็ได้ แต่เป็นไปได้ผมจะไม่ลงไปนะแม่งขึ้นออกเข้าออกทางเดียวด้วย โอกาสพลาดท่าก็สูงสูง <laughs> ไม่เสี่ยงดีที่สุด เหนื่อยเหนื่อย วิ่งมาเยอะเหนื่อยนั่งพักก่อน โอเค เอาละ ตอนนี้ ห้องใต้ดินเคลียร์แล้วนะครับ หลังนี้ไม่มีอะไร แล้วก็เราเปิดแมปมาเจอ ตรงนี้น่าจะเป็นสำนักงานนะผมว่า แล้วก็ ตรงนี้น่าจะเป็นพวก ร้าน24ของปั๊มน้ำมัน ผมจำได้อยู่ตรงนั้นน่าจะเป็นโซนปั๊มน้ำมันแล้ว เดี๋ยวรอบหน้าครับเราจะลองลัดแม่น้ำไปดีกว่า แต่ผมไม่รู้ตรงนี้จะเป็นซอมบี้หรือเปล่านะ แต่หลักๆเราเจอตัวกรีดครับ ซึ่งผมไม่อยากเจอมันเลย ผมไม่ชอบมันเลย ตัวกรีดผมก็ไม่ได้อยากจะบอกว่าผมกลัวนะ แต่นั่นแหละ จริงๆผมก็กลัวแหละ <laughs> ไม่อยากเจอมัน แต่มันเลี่ยงไม่ได้จริงๆครับ ผมอาจจะต้องรีบฆ่ามันครับ แล้วก็ค่อยเคลียร์ซอมบี้บริเวณนี้ แต่มันไม่มีรั้วด้วยนี่อาจจะลำบากหน่อย เพราะมันไม่มีรั้วนี่แหละ แล้วก็ตรงนี้ครับ บ้านโจร ไว้ครับ ไว้เรามีโอกาสเราจะเข้าไปได้เอาของข้างใน แต่ถ้าศพโจรก็ไม่ต้องไอ้นี่แล้วมั้ง ผมว่า ไม่ต้องไปคาดหวังอะ <laughs> ศพโจรน่าจะหายแล้วล่ะ ภายใน2วันครับ โอเค แล้วก็ระวังพวกซอมบี้ตรงนี้ ค่อนข้างเยอะเลย ถือว่าภารกิจวันนี้เรา โชคเลือด <laughs> ดีนะ ไม่ตาย แม่งโดนมันฟาดเข้าข้างหลัง เกือบไปแล้ว โอเคฮะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชมกัน ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย